สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์กับผอนะคะ วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองว่า วันนี้มีความรู้สึกยังไงกับเอ่อการรับใบประกาศของนักเรียนที่จบบ้างคะ
ครับสำหรับวันนี้คือเราจัดงานให้กับนักเรียนนักศึกษาของเราโดยเฉพาะเลยนะครับ ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษา ในระดับ ปวช และ ปวส ของเราประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้เราถือว่าเป็นวันที่ผู้ปกครองมีความภาคภูมิใจที่เห็นบุตรหลานของเขานั้น เรียนจบสำเร็จการศึกษาตามที่ตั้งใจนะครับ แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับนักเรียนนักศึกษาของเราด้วยว่าพวกเรามุ่งมั่นตั้งใจจนวันนี้เป็นวันสำเร็จของนักเรียนนักศึกษาของพวกเราทุกคน จึงจัดงานนี้ขึ้นมาให้กับนักเรียนนักศึกษาของเราได้ เจอพบปะกับผู้ปกครองด้วย แล้วก็ผู้ปกครองก็ร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ครับ
โอเคค่ะ ก็แล้วสำหรับในวันนี้เนี่ยมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายสำหรับนักเรียนที่จบการศึกษาไปในปีนี้บ้างคะ
ครับก็อยากจะขออำนวยอวยพรให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็หาขอให้มีความสำเร็จนะครับ ตั้งใจไม่ว่าใครจะเลือกเส้นทางไปเรียนต่อหรือไปทำงานนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นจงประสบแต่ความสำเร็จโชคดีทุกคนครับ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณผอมากๆเลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ทั้งสองคนเลยนะคะ วันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยค่ะ เกี่ยวกับเอ่อเรื่องแรงบันดาลใจในการมาเป็นอาจารย์อยากทราบก่อนค่ะว่าอาจารย์สอนอยู่แผนกอะไรคะ
อ๋อครูอยู่แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
แล้วอาจารย์อยู่แผนกอะไรคะ
เอาแผนกวิชาสัมพันธ์ภาษาอังกฤษครับ
โอเคค่ะ ก็สำหรับคำถามนะคะ วันนี้ก็อยากจะถามอาจารย์ว่าเอ่ออาจารย์เรียนจบมาจากมหาลัยอะไรคะ
อ๋อครูจบมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
โอ้แล้วอาจารย์ล่ะคะ
อ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ
โอเคค่ะ ก็อยากจะสอบถามหน่อยค่ะเอออาจารย์เนี่ยมีเอ่อทำไมถึงอยากเริ่มริเริ่มการเป็นครูคะ
อ๋อจากที่เราตอนเป็นเด็กเนาะเราก็เห็นแบบว่าคุณครูสอนเราทีเนี้ยเราก็อยากเฮ้ยเห็นอาจารย์ว่าเอ้ยอาจารย์สอนดีอาจารย์น่ารักเอ้ยมีความคุกคีอยู่กับเด็กๆแล้วนี่เราก็อยากมี moment นี้ก็เลยเลือกที่จะมาเป็นคุณครูนะคะก็คือหนึ่งก็คือเราอยากที่จะถ่ายทอดความรู้แล้วก็ให้ความรู้กับเด็กๆด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วอาจารย์เนี่ยมีเอ่อแรงบันดาลใจอะไรที่อยากมาเป็นครูคะ
เออก็เหมือนเหมือนคุณครูสิรินภาแต่ว่าเราเป็นคนพูดเก่งตั้งแต่เด็กเนาะก็เลยชอบอยากอยากเป็นครูก็มีไอดอลเป็นคุณครูเหมือนกันที่โรงเรียนประถมมัธยมด้วยแล้วก็ได้ทำงานกับคุณครูมาโดยตลอดฉะนั้นก็เลยเลือกสายที่จะเป็นครูสอนเด็กๆนะและแน่นอนว่าเราชอบเด็กอาชีวะนะเนื่องจากว่าเด็กอาชีวะมีเขาเรียกว่ามีจุดจุดหนึ่งที่มีความแตกต่าง นะคะอาชีวะสร้างชาติจริงๆนะคะ
ค่ะก็สำหรับสุดท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์ทิ้งท้ายหน่อยค่ะว่าความรู้สึกในการที่เอ่อมอบใบประกาศนียบัตรให้นักศึกษาที่จบเนี่ยวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับครูนะคะมีความรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยเพราะว่าเด็กๆในที่ปรึกษาของเราจากที่เราได้สั่งสอนมาหรือว่าให้ความรู้กับเด็กๆมาทำให้เด็กๆที่น่ารักของเราเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะก็คือเรียนจบ เป็นความหวังของคุณครูด้วยของครอบครัวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ทำให้เรามีความสุขนะคะสำหรับเห็นเด็กๆจบการศึกษาในปีการศึกษานี้ค่ะ
อืมโอเคแล้วอาจารย์ล่ะคะ
แน่นอนครับ งานนี้ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนเดิมเนาะนะก็ทั้งเวที ทั้งฝ่ายพิธีการทุกอย่างเลยนะครับนะก็ทำเพื่อเด็กๆของเรานะคะก็อยากจะฝากอย่างเดียวก็คือคิดถึงกันบ้างกลับมาหาพวกเราบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะก็ยังไงขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ปกครองนะคะวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะอยากจะทราบว่าเอออันนี้เป็นน้องสาวใช่ไหมคะน้องสาวเรียนอยู่แผนกอะไรคะ
การตลาดค่ะ ปวชสาม
อ่าโอเคค่ะในแผนกการตลาดวันนี้มีความวันนี้คุณรู้สึกยังไงกับการที่มารับงานใบประกาศของน้องสาวบ้างคะ
ยินดีค่ะ รู้สึกดีใจ
อืม
แล้วก็ ยินดีกับเขาแหละ
อืม โอเคค่ะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เป็นเพื่อนของ น้องใช่ไหมคะโอเคน้องมายเรียนอยู่แผนกอะไรคะ
ตลาดค่ะ
เอออยู่ชั้นอะไรคะ
ปวชสามค่ะ
โอเคก็วันนี้เพื่อนๆมาแสดงความยินดีอยากทราบความเอ่อความรู้สึกในวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนค่ะที่จบสักทีเพราะว่าก็เห็นกันมาตั้งแต่ประถมแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับเพื่อนที่แบบว่าจบในระดับชั้นนี้แล้วก็อยากจะไปต่อด้วยกันเรื่อยๆในอนาคตค่ะ
อื ม อืมโอเคค่ะยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ โอเคนะคะก็สำหรับในวันนี้นะคะวันที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้รับใบประกาศนียบัตรไปแล้วก็ยังไงนะคะในความรู้สึกวันนี้ก็ผู้ปกครองอาจารย์หรือว่านักเรียนหลายๆท่านเนี่ยก็มีความรู้สึกยินดีมีความรู้สึกที่เอ่อเป็นความประทับใจที่ดีในกลับไปนะคะยังไงก็ดิฉันนะคะก็ต้องขอจบในการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณผอบุคลากรแล้วก็นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ